สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel TechTee คลิปนี้ก็จะมาแก้ปัญหาการส่งไฟล์ให้เพื่อนนะครับ บางทีเนี่ยเราก็อยากจะส่งไฟล์ให้เพื่อน แต่ว่าหรือว่าหรือว่าลูกค้านะครับ แต่ว่าไฟล์เนี่ยใหญ่เหลือเกินนะครับ อาจจะเป็นไม่รู้ว่า Excel รูปภาพวิดีโออะไรว่ากันไปนะครับ ที่มีขนาดใหญ่นะครับปกติเนี่ยไฟล์ถ้าเกิดว่าเราส่งในอีเมลเนี่ยนะครับ เราจะส่งได้มากสุดนี่คือ สิบห้า เมกะไบต์นะครับ สิบห้า เมกะไบต์ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นวิดีโอนะครับ แน่นอนมันต้องใหญ่กว่า สิบห้า เมกะไบต์แน่นอนนะครับ โอเค เราก็จะมีการแก้ปัญหานะครับ โดยใช้เว็บไซต์ที่ชื่อว่า wetransfer dot com นะครับ wetransfer dot com เข้าไปก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านด้านข้างเนี่ยก็เป็นโฆษณานะครับของเขาก็อืมเขาก็จะเอามาสวยดีนะครับ ไม่เป็นไร ในคลิปนี้นะเราก็จะส่งไฟล์ สาม ไฟล์นะครับให้เพื่อนเรานะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ไฟล์เนี่ยเราก็เตรียมพร้อมแล้วอยู่ทางซ้ายมือนี้นะครับ อาจจะตกๆไปบ้างนะครับ เพราะว่าจอเราเล็กนะ <laughs> เราเปิดเว็บไซต์มานะครับ เราก็จะพิมพ์ว่าเราจะส่งไฟล์ไปให้ใครนะครับ เช่นนะครับเราส่งไปให้นะเพื่อนเรานะครับ เราส่งไปให้อีกคนนึงก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้นะครับ พิมพ์ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ สี่ห้า อีเมลก็ว่ากันไป แล้วอีเมลตรงนี้เนี่ยเป็นอีเมลของเรานะครับ เราก็ใส่อีเมลของเราเข้าไป จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ title ครับอ่าแบบอ่าเราก็จะบอกเพื่อนเราสักหน่อยว่ามันคืออะไรนะครับอ่า the map อืมโอเค เสร็จแล้วเราก็จะ attach file นะครับ แล้วก็ลากไปวางก็ได้นะครับ หรือถ้ามันมีเยอะนะครับ อย่างเช่นในนี้มีหลายโฟลเดอร์นะครับ เราก็สามารถจะลากทั้งโฟลเดอร์ไปวางก็ได้นะครับ ก็ปล่อยไปอ่ะอย่างเงี้ยมันก็จะบอกว่ามีสอง item นะครับ ก็คือหนึ่งไฟล์กับหนึ่งโฟลเดอร์นี่เอง จากนั้นเราก็กดส่งนะครับ เวลาส่งเนี่ยทาง Wetransfer เนี่ยเขาก็จะขอยืนยันตัวตนว่าคุณเนี่ยมาจากตัวอีเมลนี้จริงหรือเปล่านะครับ โดยเขาจะส่งโค้ดไปที่อีเมลของเรานะครับอ่าเราได้โค้ดมาแล้ว โค้ดก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ copy มาวางปึ๊บ แล้วก็กด verify นะครับ จากนี้ไฟล์ก็จะถูกอัปโหลดนะครับ แล้วก็มันก็จะมีระบบอของเขานิดหน่อยนะครับ ในการสกงสแกนได้ว่ากันไปนะครับ ก่อนที่มันจะขึ้นมาในอีเมลเรานะครับ ว่ากำลังส่งนะครับ ทีนี้เนี่ยบางคนก็ถามว่าต้องใส่โค้ดทุกครั้งเลยหรือเปล่านะครับ ไม่มีปัญหาครับ เราสามารถจะกด sign up นะครับ เพื่อจะขอเป็นสมาชิกอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา sign up แบบฟรีเนาะอ่ามันก็จะอะไรอ่ะ ส่งได้สูงสุดเนี่ยสองกิกะไบต์นะครับสองกิกะไบต์ก็ส่งหนังเรื่องหนึ่งละนะครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากเป็นโปรหรือพรีเมียมเนี่ยก็จ่ายเงินมานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับอ่ะ ทาง ทางหลังจากที่ส่งไฟล์ไปแล้วนะครับ มันก็จะมี email เด้งมาที่เรานะครับบอกว่าโอเค เราส่งไฟล์เนี่ยสำเร็จแล้วนะครับ กำลังจะรอให้เพื่อนคุณ Download อยู่ แต่ว่าเราเนี่ยจะเก็บไฟล์ไว้เป็นเวลาประมาณ เจ็ด วันนะครับ เพื่อนเราเองเนี่ยอันนี้สมมติล็อกอินในฐานะเพื่อนเราเองนะครับ เพื่อนเราเองเนี่ยก็จะได้ email เหมือนกันบอกว่าเนี่ยมีคนส่ง email มาให้คุณนะ อ่า ไป Download นะ กดลิงก์นี้เพื่อ Download แล้วก็กดลิงก์นี้เพื่อ Download อ่ากดลิงก์นี้ แล้วก็ Download นะครับ สมมติว่าเพื่อน Download ไฟล์แล้วนะครับ เพื่อน Download ไฟล์เรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับ ก็จะมี email เด้งมาหา ผู้ส่งนะครับ บอกว่าอ่า เพื่อนเนี่ย อ่าได้ Download ไฟล์ของคุณไปแล้วนะ อ่า อีเมลนี้นะครับก็เหมือนเป็น receipt นะครับ บอกว่าโอเคเพื่อน Download ไปแล้ว ทีนี้เนี่ยเพื่อนจะบอกว่าเอ้ยฉันไม่ได้ Download อะไรเงี้ยไม่ได้ละนะครับ เพราะว่าเรามี receipt เด้งกลับมาแล้วว่าเพื่อน Download ไปแล้วนะครับ เพื่อนจะ Download กี่ครั้งก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ จนกว่าไฟล์จะหมดอายุเนี่ยในอีก เจ็ด วันข้างหน้านะครับ แต่ปกติแล้วพอเราส่งปุ๊บเราก็โทรหาเพื่อนเอ้ย Download เลยนะอ่าใช่ไหม ได้เลย โอเค อันนี้ก็เป็น solution ดีๆ ที่ราคา เป็นฟรีแหละนะครับ solution ในการส่งไฟล์ที่มีขนาด มากกว่าสองกิกมีขนาดมากกว่า สิบห้า เมกะไบต์นะครับ คือส่งอีเมลไม่ได้ละนะครับ แต่ก็ยังน้อยกว่าสองกิกะไบต์นะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปอย่างนี้ก็รบกวนกดติดตามแล้วก็กด subscribe ก็จะดีใจมากนะครับ โอเค แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ